สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ชาวราศีกุมภ์ทั้งหลายต้องบอกว่าท่านมีข่าวดีเข้ามามากกว่า เมื่อดาวเสาร์ย้ายออกจากวินาศความทุกโศกทั้งหลายย่อมมลายหายไปกำลังใจจะเข้ามาแทนที่ แต่การที่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาทับลัคก็ส่งผลในด้านลบเช่นกัน คือการทำงานของท่านอาจล่าช้า ต้องใช้เวลามากกว่าที่ควรจะเป็น จึงก่อให้เกิดความกลัดกลุ้มกับท่านอยู่บ้าง ขอให้ท่านตั้งสติค่อยคิดค่อยจัดการกับความไม่ลงตัวนี้ สุดท้ายท่านจะสามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ แต่ราศีกุมภ์จากนี้ต่อไปอีก2 ปีข้างหน้า ท่านต้องให้ความสำคัญกับการทำสิ่งใดก็ตามที่มีความเสี่ยงกับกฎหมายด้วยนะครับ การที่ดาวเสาร์เคลื่อนเข้ามาทับลัคสามารถแปลความหมายไปในทางที่เสื่อมเสียได้ หากเกิดคดีความที่ตกลงกันไม่ได้ ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลจะทำให้การงานไม่ราบรื่นตามมา ให้ท่านระมัดระวังไม่ควรทำการใดที่มีความเสี่ยงกับกฎหมาย ส่วนข่าวดีของท่านก็คือในช่วงเวลานี้หากไม่มีเรื่องแบบนี้เข้ามารบกวน ความก้าวหน้า ความเจริญ ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์จะเกิดขึ้นกับท่าน เพราะการที่ดาวเสาร์เคลื่อนย้ายในรอบปีนี้จะส่งผลดี เพราะเป็นการย้ายเข้าสู่เรือนคู่มหามิตร ดาวเสาร์ในราศีกุมมีความพิเศษเป็นถึงองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ที่สื่อถึงยศถาบรรดาศักดิ์ที่เป็นนรราศีแห่งความรุ่งโรจน์ถึงแม้ว่าท่านจะมีความเครียดกับความกังวลอยู่บ้างก็ตาม แต่อย่าลืมว่าโอกาสดีๆจะมีเข้ามาเช่นกัน หากท่านเตรียมตัวดีมีความพร้อม ก็จะสามารถคว้าโอกาสทองนี้ไว้ได้ การโยกย้ายจะให้โชค การงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะให้โชค การเรียนต่อการไปทำงานที่อื่นแดนไกล มีดาวเสาร์คอยหนุนนำให้ท่านมีความสำเร็จอยู่แล้ว ยิ่งดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ภพพันธุอีกด้วย เกณฑ์ของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยย้ายจากบ้านเก่าไปอยู่บ้านใหม่ กับการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมย่อมเป็นไปได้มาก แต่จะมีโชคเข้ามาเช่นกัน อีกทั้งดาวอังคารเองก็เคลื่อนย้ายไปเป็นปุตตะในราศีเมถุนอีก นี่บอกได้ว่าการงานจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทันทีต้องการเปลี่ยนงานจะได้งานใหม่ที่ถูกใจยิ่งขึ้น ทันทีสมัครงานเอาไว้จะถูกเรียกใช้ก็คราวนี้เอง และสิ่งใหม่ๆที่ท่านจะได้ทำนี้จะนำมาซึ่งลาภผลเงินทอง มาให้ท่านได้ชื่นใจได้หายเหนื่อย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข่าวดีสำหรับท่าน เพราะดวงการเงินของชาวราศีกุมมีผลโดยตรงจากดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะ ที่ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของราศีกุมภ์เข้ามาหนุนส่งในช่วงเวลานี้ รายได้ใหม่ๆ ช่องทางทำมาหากินใหม่ การมีรายได้เสริมนอกเหนือไปจากรายรับที่มีประจำอยู่แล้ว จะมีมากขึ้นเป็นทวีคูณ และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความโชคดีกับดวงการเงินของราศีกุมก็คือ การที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน และในขณะเดียวกัน ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงสาดส่อง แสงสว่างให้กับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งดาวการเงินและโชคลาภของราศีกุมอีก นี่เป็นคู่มิตรแบบมหามิตรที่หนุนนำให้มีโชคกับการเงินและผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ รวมไปถึงเงินก้อนใหญ่ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกด้วย นี่เป็นปรากฏการณ์ที่นานทีปีหนจะเกิดขึ้นสักครั้ง หากใครเปิดโอกาสให้ท่านทำงาน ให้โอกาสได้ลองทำในสิ่งใหม่ หรือสิ่งใดก็ตามที่ท่านไม่เคยทำมาก่อน ให้ท่านถือว่านั่นเป็นโอกาสดีที่มีคนหยิบยื่นให้ ที่ท่านจะต้องรีบคว้าเอาไว้ให้ได้นะครับ โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยนัก ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับข่าวดีของชาวราศีกุมณที่นี้ด้วย และสุดท้ายก็คือสิ่งที่ท่านควรระวัง สิ่งใดที่เราไม่อยากให้มันเกิด แต่มันอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ คือท่านอาจได้รับข่าวคราวของการเจ็บป่วย การสิ้นอายุไข จากบุคคลที่ท่านรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดี เนื่องจากการย้ายของดาวพระเกตเข้าสู่ราศีกัน นี่ถือเป็นภพมรณะกับดวงชะตา แต่ว่าการจากไปของใครบางคนนี้ก็อาจมาพร้อมกับมรดกตกทอด ที่เราเรียกว่าเป็นโชคที่ได้มาจากการสูญเสีย สิ่งเหล่านี้หากเกิดขึ้นกับท่าน ก็ให้ท่านถือว่านี่เป็นสัจธรรมของมนุษย์ที่มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายกันได้ คนที่ยังอยู่ย่อมมีหน้าที่ต้องทำต่อไป ส่วนคนที่จากไปเขามีความสุขไปแล้ว แต่ที่แน่นอนที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ท่านมีโอกาสใหม่เข้ามา จะได้งานใหม่ จะได้ขายสินค้าหรือได้เปิดร้านใหม่ ทั้งหมดนี้ล้วนส่งเสริมการเงินของราศีกุม ให้ท่านมีกำไรจากการค้าขาย ได้เงินปันผลจากการลงทุน เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้นั่งนับเงินสมใจ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม